ผมมีสูตรลับในการจัดตั้งรัฐบาลระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลมาบอกครับ อันดับแรกเลยคือให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยประกาศไปเลยว่ามีเพื่อไทยไม่มีก้าวไกลแน่นอน แล้วพรรคก้าวไกลก็ประกาศให้ชัดเจนไปเลยว่ามีก้าวไกลไม่มีพรรคเพื่อไทยเหมือนกันเล่นบทเกลียดกันให้เนียนแบบสุดๆทำจนทุกคนเชื่อไปเลยครับแล้วจากนั้นพรรคเพื่อไทยก็ประกาศให้ชัดเจนไปอีกเลยว่าจะขอจัดตั้งรัฐบาลร่วมกับพรรคพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติภูมิใจไทยชาติไทยพัฒนาเพื่อเดินหน้าประเทศไทยและก้าวข้ามความขัดแย้งแล้วสัญญากับสวไปเลยว่าจะไม่มีก้าวไกลแน่นอนขอให้สวทุกท่านช่วยโหวตให้คุณเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีเพื่อเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลให้ด้วยแล้วพอสวทั้งหลายมั่นใจแล้วว่าไม่มีก้าวไกลแน่นอนแถมยังได้พรรคของสองลุงมาร่วมรัฐบาลอีกด้วยรับรองเลยว่าสวโหวตให้ชัวร์แล้วพอโหวตกันเสร็จสับเรียบร้อยคุณเศรษฐาได้เป็นนายกรัฐมนตรีปั๊บเข้ารับตำแหน่งอย่างเป็นทางการจากนั้นเพื่อไทยทำยังไงรู้ไหมครับเพื่อไทยก็ตบัดสัตย์กับสวไปเลยแล้วก็ดันพรรคพลังประชารัฐภูมิใจไทยรวมไทยสร้างชาติหรือพรรคต่างๆที่เป็นฝ่ายตรงข้ามออกไปเป็นฝ่ายค้านแล้วก็ดึงพรรคก้าวไกลเข้ามาร่วมรัฐบาลด้วยกันโดยมีคุณเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีมีคุณพิธาเป็นรองนายกรัฐมนตรีจากนั้นก็เชิญอีกหกพรรคที่เหลือที่ร่วมกันทำ เอ็ม โอ ยู มาเป็นรัฐบาลด้วยกันอีกเพียงเท่านี้แหละครับก็สามารถจัดตั้งรัฐบาลตามที่ประชาชนต้องการได้แล้วแต่แผนการนี้ต้องเป็นดิวลับแบบสุดๆระหว่างพรรคเพื่อไทยกับก้าวไกลเท่านั้นนะครับห้ามไม่ใครรู้เด็ดขาดนี่แหละครับคือสูตรลับในการจัดตั้งรัฐบาลที่ผมอยากจะแนะนำให้พรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลลองเอาไปใช้ดูคือถ้าเราจะสู้กับเหล่ามารเราก็ต้องมีวิชามารมาสู้กับเขาผมขอบอกตรงๆเลยนะครับว่าหักหลังสวที่ขัดขวางประเทศอยู่และประชาชนก็ไม่ได้เลือกเข้ามาหักหลังนักการเมืองที่หวังแต่ผลประโยชน์ดีกว่ามาหักหลังประชาชนกว่า ยี่สิบห้า ล้านเสียงที่เลือกท่านเข้ามานะครับคือถ้าจะตระบัดสัตย์เพื่อชาติจริงๆผมขอให้ท่านตระบัดสัตย์แบบนี้จะดีกว่าไหมครับไม่ใช่ไปตระบัดสัตย์กับประชาชนที่เลือกพวกท่านเข้ามาแล้วสูตรลับเนี้ยอย่าไปบอกให้ใครรู้นะครับมันเป็นความลับสุดยอดฝากส่งคลิปนี้ให้กับผู้บริหารพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลด้วยอย่าให้ใครรู้เด็ดขาดเข้าใจผมไหมฮะนะมันเป็นความลับลับสุดยอดเลยอย่าบอกให้ใครรู้นะเออรับรองได้จัดตั้งรัฐบาลชัวร์เป็นรัฐบาลที่ประชาชนต้องการด้วย ฝากด้วยฝากส่งให้เพื่อไทยกับก้าวไกลด้วย ชัวร์เจ๋ง